สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง Jingjai Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Broken Bone Simulator นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น map ที่ซาดิสมากๆเลยนะคะ ใครใจไม่กล้าพอเนี่ยก็คือให้ หยุดดูทันทีเลยนะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนใครกลัวเนี่ยก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันก่อนนะคะสำหรับใครที่กลัวความสูงเนี่ยเพราะว่า map นี้เนี่ยมันซาดิสมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ กด play อ้าวเนงลี่
อ้าวหวัดดี เป็นไงบ้างเนี่ยทำไมเธอใส่ชุดอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อฉันเป็นคนดังแล้วน่ะ
เอาเหรอ
ดูสิ มีเสื้อคลุมด้วยเห็นไหมแล้วก็มีแว่นด้วยแสดงว่าเนี่ยเป็นคนดังแน่
อ๋อ โห อินเทรนด์มากเลยอะชุดเนี้ย
วันนี้เราขึ้นมาปีนเขาสูงๆกันน่ะมันน่ากลัวนะเธอ
อืมฮึ
เราจะลงไปกันยังไงดีอ่ะ
นั่นน่ะดี
เดี๋ยว <laughs> แจ็คเก็ต เดี๋ยว
เดี๋ยวฉัน
ใช่เขาขายชุดเสื้อฟรีด้วยเนาะใน Roblox คนอย่าลืมไปเอานะ ของฟรีมีในโลกแล้วจ้ะ
ฉันก็มีเสื้อนะเสื้อใหม่
ใช่ เออ เธอใส่แจ็คเก็ตคลุม <laughs> แล้วเสื้อพิซซ่าที่ใส่มาล้านปีนี่ไม่ทราบว่าซักเลยยัง
เอออย่าไปบอกใครสิ
<laughs> น่าจะยังไม่ได้ซัก ลงไปกันดีกว่าเนอะ
ปะ
อ้ายเอ้ยเล็กลี่
อ้า
เอ้ย โอ้โห
อ้า
เว้ยฉันได้ jetpack ไม่
ว โอ้ย โอ้
โอ้โห
ย
กระดูกร้าวอ่ะ
โอ้ย
จมน้ำเลย
ฉันไม่
<laughs> กลับหัว
ฉันก็จมน้ำเธออยู่ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อฉันเห็นเธอแล้ว
เออ อุ ดูเหมือนว่า ตอนนี้ฉันได้เงินมาแล้วอะ
อืมเออฉันก็ได้เงิน
เธออย่าลืมกด
ทำไมตกลงไปแล้วได้เงินน่ะ
เอาก็แมปเดียคือ <laughs> เขาไม่ตกลงไปเพื่อจะเอาเงิน
จริงเหรอ ทำไมพี่เลนจังเลยอะ
เรามาทำงานนี้กันนะเลย
อืม มันเสียวนะ
หรอ
อืม มันมีทางลัดไหมอะเอ๊ะไม่ใช่ทางที่มันไม่แบบไม่ต้องเสียวอะเฮ้ย
ไม่รู้
เธอมาดูฉันดิ
เธอล่วง <laughs> ยังไม่ทันไร อันนั้นคือจบเกมของเธอละ <laughs> มัน
เอ้าทำไมอะ มันไม่ให้เหรอ
เปล่า เธอสะดุดไงมัน
สะดุดแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ
<laughs> อย่าสะดุดอย่าสะดุดเลงลี่
อะไรเนี่ย
โอ๊ยเธอเลงลี่ คือ I need to tell you something
หืมว่า
เลงลี่ I need to tell you something
ว่า
อ๋อกระดูกร้าวนิดหน่อย
เฮ้ย โอ๊ยไหนเธออยู่ไหนอะ
<laughs> อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเกิดใหม่เนี่ยฮะ
ฉันอยู่ในน้ำอะ
จริงเหรอเธอ
เออ
เธอรอฉันด้วยดีโหอันนั้นคือ ลิงลี่
นี่มัน
โอ้โห เจ็บมาก โอ้โห
อ๋อกระดูกร้าวนิดหน่อยนะ
<laughs> ฉันไม่กระดูกร้าวแต่ว่ามีแผลถลอกนิดหน่อยนะ ทำไมเราต้องพูดนิดหน่อยนะกันทุกครั้งเลยอะเธออย่าลืมกดกระโดดนะถ้ามันเป็นบั๊กอะไรอย่างนั้นอะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ่ะฮะไปแล้วเหรอ
ว้ายฉัน <laughs> สไลเดอร์มันได้ไปฮาร์เบอร์แลนด์ <laughs> เดี๋ยวงานนี้
โอ้ย
<laughs> หางสายดุกดิกดุกดิกติดเต็มไปได้ได้ดิกดิกดิก
เธออยู่ไหนอะอ๋อ
ทุกคน
แล้วมันมีจบเกมไหมอะ
มีเปลี่ยนด่านเรื่อยๆแต่เธอต้องเก็บตังค์ก่อนโดยการสไลด์ลงไปอย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
<laughs> เจ้าอะ
มันใช่ไหมอะ
ตอนนี้เงินเธอเท่าไหร่อะ 5,000 เองเหรอทำไมน้อยจังเลยอะ
อ้าว ทำไมอะมันกระโดดไปทางอื่นได้บ้างไหมอะ ฮะ
ก
มันลงทางอื่นได้บ้างปะ
็ต้องซื้อเพื่อเปลี่ยนด่านอะเล็กๆอ้าว เดี๋ยว หน้าไถ
เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
เดี๋ยวฉัน
อ้าวตายแล้วเหรอ นี่คือตายแล้วใช่ปะ
ยังไม่เป็นไรโชคดีโชคดี
อ๋อโอเค
ไปเรากระโดดลงไปดีกว่าทีนี้ฉันกระโดดเอ้ยโอ้โหสไลเดอร์
ไปเลยนะ อือหือ โหดร้ายอะ
โอ้โหเสียงกระดูก
เสียงกระดูกแกรก
ใช่
โอ้
อ๋อกระดูกร้าวนิดหน่อย
ย
เนี่ยตรงนี้ร้าวอ่ะเดี๋ยวร้าว
โอ้ย
แต่คุ้มไหมเนี่ย
ทำไมมันโหดอ่ะ
คุ้มไหมเนี่ยการมาทำงานเนี่ยเล็งลี่
เออ
โอ้ยเกมนี้คือตอนเราเล่นครั้งแรกใช่ปะก็รู้สึกแบบกลัวๆนิดหน่อยอุ้ยกระดูกร้าว
กระดูกแกรกแล้วเหรอ
ทำไมจะกระดูกร้าวง่ายจังเลยอ่ะ แต่ว่าอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นนี่นะคะ ถ้าเราออกมาล็อบบี้เนี่ย
อือหือ
มันก็จะเป็นอะไรหรอ
ตัวเหวี่ยงมากอ่ะ
ใช่ <laughs> มันก็จะเหมือนปลาทูอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเราลองทดลอง เล่นด่านสูงๆให้นะคะ
หืม
ตรงไหนเอ่ยลิงลี่เธออยู่หนใด Where are you ลิงลี่เธอ
แล้วเอาเงินไปซื้ออะไรได้เหรอ
อ๋อเอาไปซื้อด่านใหม่นะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย เอ๊ะ กระดูกหัก กระดูกหักไปตั้ง6ท่าไม่สวยเลยอะลงน้ำเนี่ยเฮ้ย
หืม
แขนฉันหักทั้งอันเลยแดงอะ
อืม
ทุกคนกลัวความสูงกันไหมเนี่ยฮะเราไม่กลัวเลยนะเล่นเท่าไหร่ก็ได้คือแบบเวลาเราตกใช่ไหมคนอื่นแบบเฮ้ยกลัวจังเลยอะเราแบบโหยสะใจ เป็นคนแปลกประหลาดโอ้โหกระดูกเฮ้ย เฮ้ยได้ตังค์ด้วยอ่ะ
เหรอเออแต่ว่าในระหว่างตรงนั้นมันก็มีตังอยู่ระหว่างทางใช่ปะ
ใช่มีตังค์อยู่ระหว่างทางถ้าเธอโชคดีเธอก็จะได้เก็บแหละ
อ๋อ อือฮะ New personal record
โอ้แสดงว่าเธอได้สถิติใหม่
จริงเหรอ
เดี๋ยวฉันกลับไปหาเธอดีกว่า นี่กัน <laughs> เจอกันแล้วเย้
แต่เธอ แต่งชุดเหมือนคุณหมอนะคุณหมอช่วย ต่อกระดูกให้ที
<laughs> ไม่ใช่
ช่วยจัดกระดูกให้หน่อย
เนี่ยไอชุดนี้ไง I was gonna let you up เธอน่าจะไม่รู้จักแหละเพราะว่าเธอเป
อืม็
นคนแก่วัยรุ่นหรือว่าเป็นเด็กนะ
เอ้ย
เดี๋ยว <laughs> ร่วง
อ้ายล่วง
เอา ฉันสะดุดหญ้า สะดุดหญ้ายังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้
โอ้โห
แกก เอ้ามันไม่แกกอะทำไมมันไม่แกกอะกระดูกไม่แกกเหรอ ในชีวิตจริง
อือหือ
เสียงแกรก ASMR เสียงแกรก ลิลี่เธอซื้อด่านใหม่ได้ยังเดี๋ยว
อืม เออซื้อดัดใหม่เยอะยังทำไงอะ
ไหน
ทำไงเหรอ
เธอต้องร่วงลงไปรอบนึงก่อนโอเค
โอเค
เดี๋ยวนะ
อ่าฮะ
ฉึกอุ้ยเธอได้ระเบิดเหรอ น่ะตัวกระเด็นไป พอถึงเส้นชัยแล้วบอกฉันนะเดี๋ยวฉันสอนกดนะโอเค จะได้ซื้อด่านใหม่แล้วไปเจอกันด่านใหม่ไง
เฮ้ย
ไปคุยกับรากมะม่วง
เฮ้ยเจ๋งอะดูฉันตัวลอย
<laughs> โอเค
จึง โอเค
<coughs> เอา โอเค
แล้วไงต่อ
แล้วให้กดเมนูจ้ะ เมนู
เมนูเหรอ
แล้วก็กดที่แมป
อือฮึ
คำว่าแมปและเธอสามารถซื้อด่านฮิวไซด์ได้แล้วไปเจอกันนะ
โอเค
ชึบ ชึบ เจอแล้ว ก็จะสูงกว่าเดิมนะเธอ ระวังนะ
จริงเหรอสูงกว่าเดิมอีกเหรอ
แค่นั้นก็ว่าสูงแล้วนะ
เฮ้ย
งานอะไรคือ งานแต่ละอย่าง
ไปหล่นตรงไอ้นี้ไหมอะอ้าวมันไม่หล่นอะ เฮ้ย
อุ้ย
อืม
เฮ้ย jetpack no way I didn't want to die โอเคแล้วหล่นน้ำ
ตุ่งติ้วตุ่งติ้วตุ่ง
เจอตัวหมุนติ้วเลยเฮ้ยหล่นมาอยู่ใกล้กันด้วยนะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเธอเรายังไม่ได้ถ่ายหน้าปกคลิปกันเลยอะ
เอา
มา
ยังไม่ทันไรฉันสะดุดยาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าปกคลิปกันตอนหัวปักพื้นดีกว่า
เหรอจะถ่ายทันไหมอะ
ไปไหมเอาเหรอ
ถ่ายตรงผานี้ดีกว่า
เอาเหรอเอาตรงนี้อ่ะมา
ใหญ่ดิ คนจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยคนกลัวความสูงนี่มันเล่นไม่ได้นะเฮ้ย
ภูผา อ่ะ อ่ะหันมา
เอา
เอา
ต้องทางนี้ดิเธอจะได้เห็นทิวทัศน์ไง
เอาเหรอ
เดี๋ยว
คือว่า
เธอบังคับไม่ได้อะ ฉันต้องเดินให้เหรอ โอเคโอเคมาอยู่ใกล้กัน เรียบร้อยโอเคไม่ต้องกังวลแล้วเธอ
โอเค ภูผา ภูผาอันสูงชัน
เดี๋ยวนะ สุดขอบฟ้ายังจะไป
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ฉัน
โอ้ย slow motion
ไม่ใช่ฉันได้ระเบิด
ใช่ใช่เธอ
แล้วมันติดอยู่ตรงหลังฉันเลยเมื่อกี้อะ
เธอ
สุดยอดเลยอะ โห
ไม่นะ
ลอยได้เลยเมื่อกี้
เธออยากจะบอกว่า เลงลี่
โหเงินเยอะเลยอะ
เธอ เลงลี่ฉันเข้าขั้นพิการแล้ว
เงินเยอะ เหรอ
จึงถือไม้เท้าเดินเลย ไม่นะ
ฉันรู้แล้วแหละ มันจะต้องไปลงไปตรงที่มันมีของอะ
เอา ฉัน
ไหลลงไป
เลงลี่ไปไหนแล้วเนี่ย
ไหล โอ้ย เอ้ย
เฮ้ยฉันเจอไฟอ่ะเอาฉันไม่ได้เก็บอ่ะทำไมไม่เก็บล่ะลูก jetpack อะลูกเฮ้ยเอา jetpack เออนั่นแหละเออโอ้โห มันยังไม่สะใจผมเลยนะ
เธอมีไหมเธอมีของปะ
เมื่อกี้ฉันได้ jetpack ไง
เนาะ
แต่ฉันเพิ่งมาเองอ่ะมันเลยไม่สูงเท่าไหร่ นี่เราถึงยังเนี่ย slow motion อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว
Slow motion
เอ้ย แกะ
แกรก สุดขอบฟ้ายังจะไป
ลิงลี่ฉันพาเธอไปเล่น Squid Game กระจกดีกว่าปะ
หา
เอาเป้า
อ้าวแล้วคลิปนี้จะจบไงอะ
เดี๋ยวทำไมมันถึงไม่เป็นแผลเลยกระดูกก็ไม่ร้าวนะขนาดตกลงมาไกลขนาดเนี้ย
หรอ
เอ๊ะนี่ฉันไม่เอามาตะเหมือนลิงลี่ตอนนั้นหรือเปล่าทุกคนจำได้ไหมที่ กระบาลแย่นี้นายนะเด็กเดินได้อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาหัวเดิน
เฮ้ยทำไมฉันกลายเป็นสีดำอะ
เดี๋ยว กระทบกระเทือนสมอง
จริงเหรอ
Oh my god
กระทบกระเทือนสมองเหรอ
<laughs> เลงลี่ช่วยทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิทุกคนช่วยเลงลี่ด้วยนะคะ Please help Langley because Langley now is เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะ ทุกคน
ไม่นะ
ไม่ ดีเลงลี่เธอจะตายไม่ได้นะสมองกระทบกระเทือนเลย โอ้โหกระดูก
โห
หัก
อะไรเนี่ย
เป็นเกมที่ซาดิสที่สุดตั้งแต่มนุษยชาติเคยเห็นเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวฉันพาเธอไปเล่นอีก
อะ
map นึงก่อน map ฟรี กดออกเอ้ยเดี๋ยวโอเคงั้นเธอกดปุ่ม stop ก่อน โอเคแล้วกดเมนู โอเคทุกคนต่อกันอีกนิดนึง
แมปอะไรอะ
map Squid Game กระจกคือ นี่โอเค โอเคเรียบร้อย
ไหนอะว้ายน่ากลัว
อะไร
ฉันไม่เคยมาเลยอะแล้วฉันจะกระโดดได้ไหมอะ
อีกแล้วเอาบี้จริงด้วย
โอโก วาโกจีแหละ อ้า
<laughs> งั้นเอางี้ดีกว่า เราเลือกสักอันหนึ่งของเราแล้วเรากระโดดไป
อือหือ
ดูว่า งั้นเอางี้ดีกว่า ใครตกลงไป
ฉันไปอันนี้นะ
ใครตกเท่ากับโชคดี
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าได้ตังไง
จริงเหรอ
ล่วงแล้วได้ตังไง
อ้าวกระโดดไม่เป็นได้ตังค์เหมือนกันไหม
<laughs> ฉันได้อะ
กระโดดไม่เป็นก็ได้ตังค์ปะ
ลิงลี่เธอมั่ว
วิสยองเอ้ยไม่ มันก็ดีดิเอ้า อันนั้นได้เหรอ
มานี่มานี่ เร็ว
ปุ้งอ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วเวลามันตายนะหัวมันสั่นเงี้ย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 
<laughs> จริงเหรอ
อ้าวทำไมเธอยืนไม่เป็นไรแล้วทำไมพอฉันยืนมันเป็นอ่ะอันนี้แกล้งกันชัดๆเลย
เดี๋ยว
มันแกล้งกันชัดๆฮะ
จริงอ๋อ อ๋อ คือ
แสดงว่าอะไรอ่ะ
แสดงว่าเธอตกลงไปแล้วไงมันจะเปลี่ยน
เปลี่ยนกระจกเหรอ
กระจกอันเปลี่ยนกระจกที่สูงแสดงว่าอันนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ทีนี้
เออ เวรกรรม แล้วอันไหนคืออันที่ถูกอ่ะ
เธอโดดไม่โดนเองนะฉันเรื่องของเธอนะ
เอาเหรอ โอ๊
อุ้ย
ย
เอ้าแค่เนี้ยกระดูกหักละ What
อะ แหละ กระโดดไม่เป็น โอ๊
เอาลิงลี่หายไหนแล้ว
ย ตกอยู่ตรงพื้นน่ะนะ โอ้
ลิงลี่
เสียเวลาจริงๆ
งั้นเอางี้ ทีนี้ฉันเลือกนี้ กูมันขมับแล้ว
ก็บอกแล้วว่ากระโดดไม่เป็น จะให้ฉันกระโดดอีก
มาเดี๋ยวฉันโดดให้เธอเลือกมาเลยหนึ่งอัน
ดูดิกระโดดแล้วก็หล่น ก็จะไป
เดี๋ยว
อันอื่นได้ยังไงอะนะ โอ้ย เงินเยอะเลยอ่ะโหด่านเนี้ยเงินเยอะมากอ่ะ
เงินเยอะเพราะว่าลิงลี่กระโดดไม่เป็นสำหรับคนอื่นว่าหาเงิน
อะไรเนี่ย
ลิงลี่กระโดดไม่เป็นเองนี่ว่ะ
ฉันรวยกว่าเธอแล้วแหละ
อะไรนะ
ฉันรวยกว่าเธอแล้วแหละเพราะว่าฉันอะ
มา
เอ้า โอ๊
รู้สึกถึงความสักกากยภาพของลิงลี่ไหมทุกคน
ยไม่ไหวอ่ะ เออฉันว่าเดี๋ยวฉันไปเป็นพนักงาน คนนี้ดีกว่า
มา
อ่ะเธอไปก่อนเลย
ลิงลี่เดี๋ยวฉันกระโดดให้โอเคปะ
โอเคโอเค
ฉันเลือกอันนี้ เอ้ยฉันรอด แล้วของเธอล่ะ
อะไรเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าเล่นในมือถือมันไม่ค่อยโอ ไม่งั้นถ้าฉันกระโดดใน iPad นะรับรอง
โอ้โห กระดูกร้าว
โอเคโอเคงั้นไปก่อนเถอะปะ
เดี๋ ยว
ไปกันก่อนเถอะ
อีกสักรอบหนึ่งสิฉันจะลองให้เธอดู เดี๋ยว เธอเลือกอันไหนเอาก่อน
เอาเลยเอาเลย
เลือกก่อน
เอาเลยเอาเลยเลย
เอาเนี้ยเหรอ อุ๊ยอันนี้แสดงว่ามันร้าวจริงเธอ
กระจกมันไม่มีคุณภาพอะ
ของเรามันไม่เหมือน จริงด้วยค่ะ
ยังไม่ได้แบบว่า คืออาจจะซื้อมาแบบ
นี่พวกคุณคือมันแตกทั้งสองอันเลยนี่หว่า
สเปค มันสเปคไม่ดีอ่ะโหกระจกไม่ดีเลยอ่ะ
ผู้คุมโกงกันนี่มันทั้งสองอันมันก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
ออกแล้ว
ใช่ไปดีกว่าโห
ทำไมมันออกไม่ได้
ไม่ได้นะครับคุณจะต้องกระโดดไปไม่งั้นจะโดนยิงครับอ้า แย่แล้วแย่แล้ว
ลิงลี่โดดต่อไปเดี๋ยวฉันยอมตายอยู่ที่
ฉันไปดีกว่า
เนี่ยก็ตายอยู่แค่นี้
ใช่ฉันก็ว่างแหละ
เนี่ย
โอเค
ด่านตกหน้าผายังดีกว่าอีกเนาะ
อืมโอเคงั้น
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมคลิก subscribe คลิกไลค์คลิกแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายอุ้ยเมื่อไหร่มันจะซื้อด่านใหม่ได้สักทีเนี่ยฉันอยู่อันเดิมเดียวแหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะแต่ขอลองอะไรก่อนจะไปแล้วกันนะก่อนจะไป โอ้โห โอ้โห ทำไมมันไม่หักอะผมก็ว่าด่านนี้มันโหดแล้วนะ bye bye เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวปิดคลิปดีๆหน่อย bye bye นะคะ โอ้โห ตะโกนกับลิงลี่จนจะเจ็บคอเลยค่ะเนี่ยลิงลี่กระโดดไม่เป็นเดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามสอนให้ลิงลี่โดดเป็น bye bye